ญลักษณ์หัวข้อย่อย สัญลักษณ์หัวข้อย่อยอืมสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ ที่ใช้งาน Talkback ร่วมกับมือถือ Android มือใหม่ ประสบปัญหาเช่นนี้ แก้ไขอย่างไร
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่เปลี่ยนอุปกรณ์ Android ใหม่นะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้ตัวอ่านหน้าจออย่าง Google Talkback หรือตัว Accessibility Suite นะครับ เวลาที่จะพิมพ์รหัสผ่าน Wi-Fi รหัสผ่าน Gmail รหัสผ่านอะไรก็ตามที่หน้าเว็บไหนเออแป้นคีย์บอร์ดอ่านเป็นสัญลักษณ์หัวข้อย่อย สัญลักษณ์หัวข้อย่อย จุดแต้ม จุดแต้ม อะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าคุณยังไม่ได้ไปเปิดการใช้งานพูดรหัสผ่านครับ วิธีการไปเปิดทำอย่างไรครับ เริ่มต้นถ้าคุณมีการใช้งาน Talkback แบบนี้ได้แล้ว
จุลภาคมีเมฆเป็นส่วนมากสามวันพุธที่
นี่แบบนี้
ยี่สิบสี่พฤษภาคม
เนี่ย เข้าการตั้งค่า Talkback นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม วิธี เราจะพาเข้าแบบทางลัดนะครับ ซึ่งทางตรงนั่นนะครับ แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน คืออาถ้าเป็นยี่ห้อหลักๆเลยนะ อย่างเช่นของผม หรือของ Samsung เนี่ยไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่หัวข้อการเข้าถึงพิเศษ หรือการเข้าถึงปุ๊บแล้วหาในส่วนของ Talkback ให้เจอเข้าไปแล้วเจอการตั้งค่า ดูแล้วหลายขั้นตอน ดังนั้นถ้าคุณใช้ยี่ห้อไหนแล้วทำไม่ได้ เดี๋ยวบอกตอนท้ายครับว่าทำยังไง แต่ในตอนนี้เราจะพาไปทางลัดนะครับ ทำได้ สาม วิธีสำหรับคนที่ใช้ Android สิบสอง Android สิบสาม นะครับ กับ Talkback เวอร์ชันสิบสาม กันแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ สิบสามจุด เอ็กซ์ กันแล้ว ก็ใช้ สาม นิ้วแตะ หนึ่ง ครั้ง ตึกลงไป อ่า หรือ หนึ่ง นิ้วลงแล้วเลี้ยวขวา อืม อย่างที่ สาม คือ หนึ่ง นิ้วขึ้นแล้วเลี้ยวขวา อ่ะ เดี๋ยวผมจะ สาม นิ้วแตะ หนึ่ง ครั้ง ปุ๊บ แบบนี้จะเปิดเมนู ปุ๊บ อ่า เปิดไหม ไม่เปิด อืม เอาอีกที ปึ้ง อ่า
เมนู Talkback
นี่ครับ เปิดเมนู Talkback แบบนี้นะครับ คุณจะใช้ท่าทางไหน สาม นิ้วแตะหนึ่งครั้ง อ่า หรือ หนึ่ง นิ้วลงเลี้ยวขวา หรือ หนึ่ง นิ้วขึ้นเลี้ยวขวา ก็จะเปิดเมนู Talkback แบบนี้ หลังจากนั้น หนึ่ง นิ้วปัดขวามาเรื่อยๆนะครับผม ผมก็ขออนุญาตไปเร็วหน่อย ปุ๊บ
อธิบการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
อ่า เนี่ยครับ เลยไป
คำสั่งเสียงการตั้งค่า
อ่า
Talkback
หนึ่ง นิ้วปัดขวา หรือ หนึ่ง นิ้วปัดซ้ายมาก็ได้ หาการตั้งค่า Talkback แบบนี้
คำการตั้งค่า Talkback
เจอแล้วนะครับ เข้าไปเลยครับ โดย หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งสำหรับคนที่ใช้งาน Talkback แบบผมนะครับ ปึ๊บปึ๊บ
การตั้งค่า Talkback
เข้ามาในการตั้งค่า Talkback นะครับ ให้ หนึ่ง นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆเลย หรือ เอ่อ สองนิ้วลูดขึ้นก่อน ตุ้ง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  เพราะเราจะไปที่เมนูข้างล่างๆนะครับ ชื่อว่าการตั้งค่าขั้นสูงกันครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแตะตรงกลางหน้าจอเนาะ
อักษรเบรลสิบสองจากสิบแปด
อักษรเบล
แป้นพิมพ์อักษรเบรลสิบสามจากสิบแปด
แป้นพิมพ์อักษรเบล
จอแสดงผลอักษรเบรลสิบสี่จากสิบแปด
ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับด้วย หนึ่ง นิ้ว
ทั่วไปสิบห้าจากสิบแปด
ทั่วไป ปัดขวาครับ
บทแนะนำและความช่วยเหลือสิบหกจากสิบแปด
เมนูอาจจะเรียงไม่เหมือนกัน ให้ปัดขวาจนเจอเมนูนี้
การตั้งค่าขั้นสูงสิบเจ็ดจากสิบแปด
การตั้งค่าขั้นสูง อืม ก็เป็น Advanced Setting เนาะอ่า
บทแนะการตั้งค่าขั้นสูงสิบเจ็ดจากสิบแปด
เจอตัวนี้แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
เสียงหนึ่งจากสิบสี่อยู่ในรายการสิบสี่รายการ
แล้วหาเมนูที่เกี่ยวกับคำว่าพูดรหัสผ่านแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกันแต่ยี่ห้อที่ผมใช้อยู่กับ Talkback เวอร์ชันสิบสาม นี้เป็นแบบนี้
พูดรหัสผ่านพูดรหัสผ่านเมื่อใช้หูฟังเท่านั้นปิดสวิตช์สองจากสิบสี่
พูดรหัสผ่านเออซึ่งฟีเจอร์เขาบอกว่าถ้าฟีเจอร์นี้ปิดอยู่ดังนั้นเราก็เสียบหูฟังสิเสียบหูฟังเขาก็ไม่พูดสัญลักษณ์หัวข้อย่อยแล้วแต่ว่าเอาหูฟังออกจะพูดสัญลักษณ์หัวข้อย่อยแต่อยากให้พูดแม้กระทั่งจะเสียบหรือไม่เสียบหูฟังก็ตามเมนูนี้
สิบพูดรหัสผ่านพูดรหัสผ่านเมื่อใช้หูฟังเท่านั้นปิดสวิตช์สองจากสิบสี่
พูดรหัสผ่านเนี่ยให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่เขาปิดอยู่ให้เปิดตึกตึก แล้วเมนูนี้เดี๋ยวผมปัดซ้ายแล้วปัดขวา
เสียงพูดรหัสผ่านพูดรหัสผ่านเสมอเปิดสวิตช์สองจากสิบสี่
เขาก็จะกลายเป็นพูดรหัสผ่านเสมอและคราวนี้คุณไปใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ใส่รหัสผ่าน Gmail ใส่รหัสผ่านเว็บไหนก็ตามก็จะไม่ได้ยินเสียงคำว่าสัญลักษณ์หัวข้อย่อยเพื่อนๆคนตาบอดก็จะกลับมาใช้ Talkback บนมือถือ Android เครื่องใหม่หรือ คุณเป็นมือใหม่สำหรับการใช้ Talkback ก็จะไม่มีปัญหาการใส่รหัสผ่านอีกแล้วครับผม ถ้าเห็นว่าดีน่าที่จะบอกต่ออย่าลืมบอกต่อนะครับนำคลิปนี้สื่อสารให้กับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่สายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่หรือจะเป็น Tap to Read รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ YouTube Channel หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus และช่องหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ก็ฝากบอกกันด้วยว่ามีความรู้ดีๆอย่างนี้จากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับวันนี้นายหมอคอมสิทธิโชคต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ขอให้อยู่ในใจของคุณผมก็จะทำความรู้ดีๆอย่างนี้มาเสิร์ฟให้กับคุณทุกทุกวันกันเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผมผู้รหัสผ่านไม่มีอีกแล้วที่บอกว่าสัญลักษณ์หัวข้อย่อยนะครับอ่านเป็น A B C D E F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วแล้วสวัสดีครับผม